ครับสวัสดีครับนานานักตกปลาสายชิงหลิวธรรมชาติทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกับน้าบังกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับไม้ บ่อดินนะครับเป็นไม้ของ เจ้าของชื่อศักดิ์นะครับ หลังขนส่ง ครับน้าบังไม่ได้มาตกหมายนี้ก็นานแล้วนะครับเป็นปีแล้ว วันนี้ก็ พาเจ้าเขียวมาเหมือนเดิม บุกได้ทุกหมายนะครับ มานั่งใต้ร่มไม้ตรงนี้นะครับแล้วก็กางร่มนิดนึง เพราะแดดยังส่องถึงอยู่ ครับ ก็มานั่งตกอยู่สักระยะเลยนะครับตรงนี้ <laughs> ปลายังไม่เข้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับน้าบังก็มาตกในระยะ 452 ตะขอนะครับ ตกแบบ balance สายชิ่ง13 ปอนด์นะครับ ไม่ใช่สาย main 13 ปอนด์นะครับชิ่ง10 ปอนด์2ตะขอแบบ balance เดี๋ยวจะลอง ตกไปสักระยะนึง ปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับวันนี้หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับจุดนี้ไม่ได้มาออยนะครับเมื่อกี้ก็ ลองตกก็ออยไป1 กรัม 2 กรัมนะครับ ออยไปก่อนตอนนี้ทุ่นก็ยังไม่กระดิก <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ โอเค เดี๋ยวมาลองชมกันนะครับเดี๋ยวถ้าเข้า ดียังไงนะครับ ก็เดี๋ยว ลองสูบทุ่นให้เพื่อนๆได้ชมกัน โอเค เมื่อกี้นะครับน้าบัง ตกนะครับแล้วก็มีปลาเข้ามากินนะครับ ปรากฏว่าเบ็ดขาดไปนะครับเสียดายมาก ไม่รู้ปลาอะไรกิน กินขอเลย เสียดายเสียดาย ขาดเลยนะครับ กินไปเลย ตอนนี้เหลือตะขอเดียว ตั้งแต่น้าบังนั่งตกมานะครับก็ได้3แต้มนะ โอ้โหโดนนะครับ โดนนะครับ เมื่อกี้พอวางปุ๊บก็ ปลาพาลงไปเลยนะครับน้าบังเข้าใจว่าลึกนะครับปลาตะเพียนสวยนะครับ นานมากนะครับหมายนี้กว่าจะเข้า ตะเพียนใช้สวยนะครับ เข้ามาโอ้โห โอ้โห ตะเพียนใช้สวยนะครับ เข้ามา ยอมแล้ว โอเค เมื่อกี้ก็เสียดายนะครับ ไม่น่าขาดเลย ไม่รู้ปลาอะไร ก็ ไซส์ตึงๆมืออยู่นะครับโอ้โห ไซส์สวยมาก นี่ดูนะครับ น้าบังมาตกอยู่ตั้งแต่บ่าย 3นะครับ ช่วงนี้ก็6 โมงแล้ว ไซส์สวยเพิ่งได้นะครับ เพิ่งเข้าปลา ตกตอนแรกกว่าจะเข้านะครับโอ้โหนานมาก ตกตะขอเดียวไปก่อน นี่ เยี่ยม ตก สไลด์ไปเลย ที่เหยื่อลงนะครับ ที่เหยื่อลงนะบางเข้าใจว่าเทยล้ำ เข้าใจว่า <laughs> ถอยล้ำหน้าไปนะครับ ลงปุ๊ดลงไปเลย แล้วก็เห็นคันเบ็ดมัน ขยับนะครับน้าบังก็เลยวัดเลย ปลาแก้มช้ำนะครับแถมมาอีกหนึ่งตัว ครับ ปลาสร้อยนกเขานะครับจะมืดเลยนะครับนะบัง ตก จนกระทั่งว่า เหยื่อจะหมดเลยนะครับ แถมมาอีกนะครับ ปลาแก้มช้ำ ปลาเพิ่งเข้าอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไงดี มืดเลยนะครับแต่ก็มีไฟฉายอยู่ ครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ใกล้มืดแล้วเดี๋ยวนะบังขอปิดคลิปดีกว่านะครับเดี๋ยวจะให้ดูผลงานนะครับว่าได้กี่ตัวนะครับวันนี้ นี่นะครับ ผลงานนะครับ ได้ทั้งหมด4แต้มนะครับ ตะเพียนกะแห แล้วก็ ปลา อะไรปลาแก้มช้ำนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่น่าเสียดายนะครับที่ขาดไป1ตัวนะครับ มันขาดตรงขอที่2ครับเสียดายมาก วัดเหยียบปึ๊กขาดเลย ครับสำหรับหมายนี้นะครับที่ ลงมาตกวันนี้นะครับ ก็ ห่างหายไปนานนะครับ เป็นปีหมายนี้ ไม่ได้มาตกนะครับ มาลงวันแรกก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่า ขอบของบ่อนะครับ มันจะ slope สักนิดนะถ้าทอยผิดจุดก็ยาวเลย <laughs> สไลด์ลงไปเลยนะครับ แต่ก็โอเค อย่างน้อยๆนะครับ ก็ได้เห็น การวัดปลานะครับหนึ่งตัว ก็ถือว่ายังดีนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม นาบังตกชิงหลิววันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนที่เข้ามารับชมใหม่ ๆ หรือว่าเพื่อนที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ที่ให้กำลังใจกับนาบังนาบังก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามให้กำลังใจ กันมาโดยตลอด ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมใหม่ๆ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้นาบังนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย